สวัสดีค่ะ รฐา Channel ค่ะ วันนี้รฐาก็มีโอกาสได้มาเกาะลันตานะคะ มางานมายาดนะคะ ของญาตินะคะ วันนี้ก็พามาชมดูบรรยากาศฝนตกๆนะคะ ที่เกาะลันตานะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เอามาชมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านญาตินะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักนะคะ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่มาให้ดูบรรยากาศนะคะ ในป่าเขาลำเนาไพรนะคะ บ้านๆนะคะ ของคนชนบทนะคะ ที่เกาะลันตานะคะ ก็ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝนตกๆนะคะ อย่าตากฝนนะคะ ระวังจะไม่สบายกันนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ วันนี้รฐาก็พามาดูวิวสวยๆนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ สายฝนโปรยปลายนะคะ อืม ค่ะ ก็รฐาก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็พามาชมนะคะ ก็มาเตรียมงานนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่มารับชมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ รักนะ จุ๊บๆ